แต่แกก็ไม่ได้บอกว่าเออป้าไปยืมคนนู้นคนนี้มาไม่เคยบอกเลย
อืม
มันก็เลยไม่รู้ว่าแบบมีปัญหากับใครอะไรยังไง
แล้วเมื่อทางกู้ชีพกู้ภัยก็พูดแบบนั้นว่าไม่ใช่อุบัติเหตุนี้ เราเกิดความสงสัยแล้ว
ใช่ค่ะเกิดความสงสัยหนูก็เลยคิดว่า หนูก็เลยแบบของหนูไปเปิดดูของในกระเป๋าค่ะตรวจสอบแกมีกระเป๋าสะพายหน้าอก
ครับครับครับ
ค่ะไปเปิดดูก็คือเงินไม่ได้หายหนูก็เลยเปิดดูในโทรศัพท์ว่าใครโทรหาแกล่าสุดบ้างพอจะมีเป็นไปได้ไหมแล้วทีนี้เหมือนหนูก็เปิดไปแล้วก็จะมีสายหนึ่งที่ชื่อคนคนหนึ่งอะค่ะแล้วเขาก็โทรมาไม่ได้รับตอนช่วงประมาณ สองทุ่มยี่สิบสี่ แล้วเหมือนหนูก็เข้าไปดูประวัติการโทรจากการโทรประวัติการโทรมันโดนลบซึ่งหนูคิดว่าเขาน่าจะลบเพราะว่า มันโทรศัพท์เขาหนูไม่ได้ล็อกหน้าจอค่ะ ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลตรงไหนหายไปบ้าง
อืม อืม
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือโทรศัพท์ว่าใครโทรเข้าโทรออกของแกบ้างอะค่ะ
อืม
หนูก็เลยเอะใจและหนูก็เลยคิดเพราะว่าคุณพ่อหนูนะแกเล่นการพนันก็น่าจะเป็นพวกเก็บเงินกู้รายวันแบบนี้ค่ะไม่ก็อันนั้นพ่อแกนะเป็นคนที่ไม่เคยมีปัญหากับใคร แล้วทีนี้น่ะหนูก็เลยคิดไปแล้วหนูก็เลยไปให้ปากคำกับตำรวจหนูก็เลยไปสถานี
อืม ไปแจ้งความ
ตำรวจใช่ค่ะไปแจ้งความกับพี่ชายตำรวจเขาก็รับเรื่องเป็นท่านผู้กองเขาก็รับเรื่องแล้วเขาก็พาไปดูที่เกิดเหตุไปถามคนแถวนั้นไปดูแถวนั้นว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
แถวนั้นเป็นยังไงบ้างก็ไปก็เห็นรถซาเล้งของคุณพ่อค่ะตั้งอยู่กับที่ซึ่งถ้ามันคว่ำแล้วใครจะเอาขึ้นเพราะว่าคุณลุงที่มาเจอแกก็ขาด้วนนะคะซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะยกซาเล้งขึ้นมาแล้วเหมือนเบาะก็โดนถอดไปอยู่อีกที่นึง
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะแล้วเหมือนคุณแม่น่ะฝากซื้อน้ำตาลใช่ไหมคะคุณพ่อมาแวะเอาน้ำตาลกับหนูเพราะคุณแม่ฝากซื้อน้ำตาลถุงใหญ่เลยเหมือนมีแบบน้ำตาลอ่ะถุงน้ำตาลอยู่กองขยะค่ะมันจะเป็นกองที่เขาเอาไว้เผา
อืม
แล้วคือคุณลุงก็บอกว่าไปเห็นก็คือพ่อหนูคว่ำหน้าอยู่แล้วคราวนี้ก็คือมีการฉี่แตกอะค่ะแล้วก็มีกองเลือดที่มีริ่มเลือดด้วย แล้วก็เลือดที่กู้ภัยไปเห็นตอนที่ไปเห็นก็คือมันแห้งค่ะเหมือนน่าจะนานแล้วอยู่เหมือนกันเพราะมันแห้ง แล้วพ่อหนูก็คือหน้าเปื้อนดินหมดเลยตาบวมอะไรปากก็บวมอะค่ะ
อืม คือเท่ากับว่าพ่อเราเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากการอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ น่า
น่าจะเป็นการ
การทำร้ายร่างกาย แต่ว่าดูแล้วก็คือเอาถึงตายก็คือน่าจะเป็นพยายามฆ่าเลยค่ะแล้วก็อำพรางเพราะว่าเอาไปทิ้งตรงที่ไม่มีใครเพราะว่าตรงนั้นอ่ะจะเป็นเหมือนสวนนะคะซึ่งปกติคนเขาจะไม่ผ่าน
อืม ครับโอเคเดี๋ยว